วันนี้ตรงกับวันศุกร์ที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สถานการณ์น้ำท่วมปักใต้แม้ว่ายังหนักหนาสาหัสอยู่ แต่ว่าในส่วนของตัวเมืองหาดใหญ่ก็เริ่มบรรเทาเบาบางลงแล้ว คราวนี้ถ้าน้ำลดตอก็ย่อมผุดเป็นธรรมดา พวกเราก็แค่ฟังเอาไว้เท่านั้นก็พอ อย่าได้ไปใส่อารมณ์ตามฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง ไม่เช่นนั้นแล้วรักโลภโกรธหลงก็จะกินใจของเราเองขาดทุนเสียเปล่าๆส่วนที่ต้องชื่นชมก็คือการประสานงานของคณะสงฆ์ภาค สิบหก ภาค สิบเจ็ด และภาค สิบแปด ซึ่งดูแลทางภาคใต้ การติดต่อประสานงานที่ดีทำให้สามารถกระจายความช่วยเหลือไปได้หลายจังหวัด ไม่ใช่ไปประดังอยู่ที่เดียว อย่างเช่นว่าของคณะสงฆ์จังหวัดสมุทรสงคราม ก็ได้รับมอบหมายให้ไปช่วยที่จังหวัดพังงา ของคณะสงฆ์จังหวัดนครปฐมได้รับมอบหมายให้ไปช่วยที่จังหวัดสตูลเหล่านี้เป็นต้น ถ้าหากว่าไม่มีการประสานงานที่ดีแบบนี้บางทีความช่วยเหลือจะไปกระจุกตัวอยู่สถานที่เดียว ส่วนที่ไม่ได้รับการช่วยเหลือก็จะมีอีกมาก ส่วนที่ได้รับการช่วยเหลือกลายเป็นว่าข้าวของมากจนเกินต้องการ ดีไม่ดีก็เสียหายหรือไม่ก็ต้องทิ้งเสียเปล่าๆ ต้องขอชมเชยมาณที่นี้ว่าคณะสงฆ์หนใต้ทำการประสานงานได้ยอดเยี่ยมมาก ที่กระผมอาตมาภาพรู้ข่าวพวกนี้ก็เพราะว่าช่วยเหลือเขาทุกกลุ่ม ใครก็ตามเริ่มขยับตัวก็เข้าไปมีส่วนช่วยโอนเงินไปให้บ้าง ส่งของไปให้บ้าง ส่งกำลังใจไปให้บ้าง ในเรื่องของการช่วยเหลือผู้ประสบภัยนั้นต้องนึกถึงพระราชดำรัสของในหลวงรัชกาลที่เก้า ว่าคนที่เดือดร้อนนั้นรอไม่ได้ ไม่ใช่คุณจะประชุมอีกสองวันแล้วค่อยไปช่วยเหลือ หากแต่ต้องลงมือตอนนี้เดี๋ยวนี้เลย ถึงจะบรรเทาความเดือดร้อนของเขาได้อย่างแท้จริง หลักการเหล่านี้ส่วนใหญ่แล้วบรรดาข้าราชการของเรามักจะแกล้งโง่ เพราะว่าถ้าหากทำไปตั้งแต่ต้น บุคคลได้รับความเดือดร้อนน้อย ไม่มีใครออกมาเอะอะโวยวาย ก็จะเบิกงบฉุกเฉินได้น้อย เพราะไม่มีข้ออ้างไม่มีหลักฐาน ต้องบอกว่าประเทศของเราสามารถที่จะคอร์รัปชันได้ในทุกสถานการณ์ ถือว่าเป็นความสามารถพิเศษ แต่ขณะเดียวกันบ้านเราก็อุดมสมบูรณ์เหลือเฟือ มอดปลวกรุมกันแทะมากมายขนาดนั้นก็ยังอุตส่าห์เจริญขึ้นมาใกล้เคียงเพื่อนบ้านได้ ฟังแล้วน้ำตาจิไหล เพียงแต่ว่าจะก่อนสถานการณ์หรือว่าหลังสถานการณ์ก็ตามถ้าเรามีการเตรียมพร้อมก็จะเดือดร้อนน้อยกว่าคนอื่นเขา หรือเดือดร้อนช้ากว่าคนอื่นเขา อย่างเช่นว่าถ้าเรามีการเตรียมอาหารน้ำดื่มยารักษาโรคเอาไว้ ต่อให้ความช่วยเหลือมาถึงช้าแค่ไหนก็ตาม เราเองก็สามารถที่จะดูแลตัวเองได้ไปในระยะหนึ่ง มีอยู่ช่วงหนึ่งที่กระผมอาตมภาพเคยปรึกษาหารือกับพรรคพวกเพื่อนฝูง ว่าถ้าเราจะเตรียมรับสถานการณ์ฉุกเฉินแบบนี้ ควรที่จะมีอะไรบ้าง ทุกคนออกมาในแนวเดียวกันก็คืออาหารเครื่องนุ่งห่มยารักษาโรค แต่มีอยู่รายหนึ่งบอกว่าอาวุธและกระสุน ถามว่าทำไมต้องอาวุธและกระสุนก็บอกว่าถ้าถึงตอนนั้น คนอื่นเดือดร้อนกันหมดแล้วเราสบายอยู่คนเดียวโปรดระวังด้วย เขาไม่มีเสบียงอาหารเห็นว่าเรามีเขาก็จะปล้นเอา ตรงนี้ฟังแล้วน้ำตาจะไหลอีกเหมือนกัน แต่แม้ว่าจะเป็นการมองโลกในแง่ร้ายแต่ก็ต้องยอมรับว่าความจริงเป็นเช่นนั้น อย่าลืมว่ามนุษย์เราก็คือสัตว์ประเภทหนึ่ง ในหมู่สัตว์นั้นผู้ที่แข็งแรงเท่านั้นจึงจะอยู่รอด ทำให้นึกถึงบาลีที่ว่า อาหาระนิทังพยเมทุนัญจะ สามัญญะเปตัปปสุพีนรานัง อาหารก็คือการกิน นิทังก็คือการนอน พยะคือการกลัวภัย เมถุนะคือการเสพกาม สามัญญะเปตัปปสุพีนรานังก็คือเป็นสิ่งที่เสมอกันทั้งคนและสัตว์ทั้งหลาย ธัมโมหิเตสังอธิโกวิเศษโสธรรมเท่านั้นที่ทำให้เกิดความแตกต่างกันไป ธัมเมนะวีนาปสุพิสมานาดังนั้นธรรมจึงเป็นเครื่องจำแนกคนและสัตว์ทั้งหลายออกจากกัน ก็แปลว่ามนุษย์เราถ้าไม่มีศีลไม่มีธรรมก็เหมือนกับสัตว์ดีๆนี่เอง กินถ่ายนอนสืบพันธุ์ แล้วก็แย่งชิงทรัพยากรกัน รบราฆ่าฟันจนตายกันไปนับไม่ถ้วนตั้งแต่อดีตจนปัจจุบัน ที่มีผู้รู้เขาสรุปเอาไว้ว่าแย่งอาหารกิน แย่งถิ่นที่อยู่ แย่งคู่สวาท แย่งอำนาจปกครอง ในเรื่องของการแย่งอาหารหรือสถานที่อุดมสมบูรณ์พอที่จะหล่อเลี้ยงคณะของตนได้ เราต้องดูบรรดาผู้ที่อาศัยอยู่ในทุ่งหญ้าทางประเทศจีนหรือมองโกเลีย ที่ต้องอพยพหาแหล่งที่อุดมสมบูรณ์อยู่ทุกปี คราวนี้ถ้าจะสร้างจะเสริมเองก็เป็นเรื่องที่ยากต้องอาศัยเวลานาน ก็เลยต้องฉกชิงจากเผ่าอื่นที่อ่อนแอกว่า แย่งถิ่นที่อยู่ก็อยู่ในลักษณะเดียวกัน ตัวอย่างที่ชัดๆก็คือพวกอเมริกัน แย่งที่อยู่ของอินเดียนแดง จนกระทั่งปัจจุบันนี้เจ้าของที่ แทบจะไม่เหลือเผ่าพันธุ์เอาไว้แล้ว ส่วนคนไปแย่งที่อยู่เขาทุกวันนี้ก็อ้างสิทธิมนุษยชนทุกอย่าง แต่ก็ก่อสงครามไปทุกที่เหมือนกัน แย่งคู่สวาทบางทีก็เข่นฆ่ากันล้มตายเป็นร้อยเป็นพัน หรือแม้กระทั่งในครอบครัวพ่อลูกก็ฆ่ากันเอง ตัวอย่างโบราณโบราณหน่อยก็เฮเลนแห่งทรอย ศึกกรุงทรอยรบกันแทบเป็นแทบตายเกิดจากผู้หญิงคนเดียว จนกระทั่งมีม้าโทรจันซึ่งทำให้สามารถตีกรุงทรอยแตกได้ หรือไม่ก็มายุคสมัยต่อมาอย่างหยางกุ้ยเฟย เป็นภรรยาของพ่อแล้วต้องไปเป็นภรรยาของลูก แทบจะลบลาฆ่าฟันกันเองในครอบครัวเพื่อผู้หญิงคนเดียว ข้อสุดท้ายแย่งอำนาจปกครองดูบ้านเราก็รู้เรื่อง โดยเฉพาะนักการเมือง ก็ถือว่าไม่มีมิตรแท้และศัตรูถาวร เนื่องเพราะว่าเพื่อให้ได้อำนาจมาสามารถที่จะผสมพันธุ์กับทุกพรรคได้ ไม่ต้องไปสนใจว่า แนวทางหรือนโยบายพรรคจะไปกันไม่ได้ สนใจอยู่อย่างเดียวว่าจะได้ประโยชน์เท่าไหร่หรือจะรักษาอำนาจไว้ได้หรือไม่ จึงเป็นเรื่องที่เราท่านทั้งหลายหากว่าเห็นภัยในวัฏสงสาร ไม่ว่าจะเรื่องความเดือดร้อนจากภัยธรรมชาติของพี่น้องทุกภาคหรือว่าทั่วโลกก็ตาม หรือกระทั่งตนเองที่ทุกวันนี้ก็ยังทุกข์ยากลำบากอยู่ ลองถามตัวเองว่าอยากที่จะหลีกหนีจากสิ่งทั้งหลายเหล่านี้หรือไม่ เคยมีสักชั่วขณะจิตหรือไม่ที่คิดอย่างองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ตอนที่ยังเป็นสิทธัตถราชกุมาร ว่าหลักธรรมซึ่งทำให้เกิดแก่เจ็บตายมีอยู่ หลักธรรมที่ทำให้ไม่เกิดไม่ตายก็ต้องมีด้วย แล้วพระองค์ท่านก็เสด็จออกบรรพชา แสวงหาหลักธรรมด้วยความทุกข์ทรมานอยู่ถึงหกปีเต็มๆจึงตรัสรู้อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณ เราท่านทั้งหลายที่เป็นพุทธบริษัท ได้เดินตามแนวทางแห่งศีลสมาธิปัญญาที่พระองค์ท่านชี้ทางให้หรือไม่ หรือว่าอยู่หายใจทิ้งไปวันๆ สิ่งทั้งหลายเหล่านี้เป็นเรื่องที่พูดได้บอกได้แต่การตัดสินใจว่าจะเอาหรือไม่ อยู่ที่ตัวท่านทั้งหลายจะตัดสินใจและกระทำด้วยตนเอง สำหรับวันนี้ก็ขอเรียนถวายพระภิกษุสามเณรของเราและบอกกล่าวแก่ญาติโยมแต่เพียงเท่านี้